สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพีพัทยานะครับ คลิปนี้ก็พาเข้าสวนบ้านพีพัทยานะครับ ที่เมืองพัทยานี่เองนะครับ อยู่ที่ หนองเกตน้อยครับ ซอยหนองแร่ซอย6ครับ เมื่อวานนี้ก็ พายุฝนถล่มเมืองพัทยาว่างั้นนะครับ2 ชั่วโมงเต็มๆเท่าที่ผมคาดคะเนเวลานะครับ พอกลับมาดูที่สวนตอนเช้านะครับคุณผู้ชมครับ น้ำ ล้นขอบสระที่ผมทำเลยนะครับนี่นะครับ โอ้เห็นแล้วก็ต้อง รีบ Liveสดเลยนะฮะ บรรยากาศเยี่ยงนี้หาไม่มีอีกแล้วนะครับ นี่นะฮะ อุ้ยมาดูนะครับนี่นะครับ นอกจากที่ น้ำจะ ปริ่มขอบสระแล้วนะครับเนี่ยฮะโอ้ อย่าให้ตกแถวบ้านผมจังเลยนะครับเนี่ยปลาเขาก็แหวกว่าย โอ้ยเต็มไหนเต็มหนึ่งเลยทั้งปลาดุกทั้งปลาคราฟนะครับปลาคราฟนะครับ นี่นะครับขอบคุณนะครับเข้ามาชมนะครับ Liveสดๆนะครับเมื่อวานฝนตกหนักที่พัทยา เนี่ยนะครับปลาคราฟเมื่อกี้ให้อาหารไปแล้วนะครับ นี่ นะครับผมทำสะพานไว้ทางเดินนะครับ <laughs> ไว้พักผ่อนหย่อนใจ นะครับ ว่าจะทำเป็น โฮมสเตย์กึ่งธรรมชาติว่างั้นนะครับ นี่คือสะพานนะครับ ไว้พักผ่อนหย่อนใจปลูก บัวปลูกอะไรในน้ำนะครับ แล้วก็นี่ครับต้นพยุงผม คุณผู้ชมครับ โดล <laughs> เดิมพยุงโดลภาษาเขมรเนาะ แปลว่าต้นพยุงล้มนะครับ ต้นนี้คือต้นใหญ่สุดนะครับ เมื่อวานผมไม่ได้ทำไม้ค้ำไว้ด้วยสินะครับนี่นะครับล้มนะครับคุณผู้ชมครับ ก็คงจะต้องไปหาคนเข้ามาช่วยยกขึ้น ยกไม้ค้ำขึ้น เมื่อกี้ผมก็เพิ่งตัด ไอ้กาฝากออกนะครับ มาฝากไว้ที่ต้นพยุงนะครับ เนี่ย ก็ตัดกิ่งออกเลยนะครับนี่คือพยุงนะครับ พยุงต้นนี้ก็ ซื้อมาปลูกนะครับเนรมิตเลยว่างั้นนะครับ นี่ก็เพิ่งเห็นดอกพยุงนะครับเนี่ยใกล้ๆเลยนะครับพอเขาล้มนะครับ เพิ่งมา กินเกสรนะครับนี่นะครับ เพื่อไปทำรังเขานะครับ นี่คือดอกพยุงนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ที่สวนบ้านพีพัทยานะครับ แล้วก็นี่น้ำปริ่มเลยนะครับ โอ้น้ำเยอะมากๆอันนี้บ่อนี่ผมก็ทำกับช่าง2 คนนะครับ ตอนนี้ช่างเขากลับไปอยู่ อีสานแล้วเนาะบอกกลับมาเลย <laughs> นี่นะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็กะจะทำเป็นน้ำล้นนะครับ ช่วงนี้ฝนตกชุกนะฮะผมก็เลยไม่ได้เข้าสวนเลยนะครับ เพิ่งเข้ามาตัดหญ้าเมื่อวันก่อน นะฮะให้ลุงไข่เขามาตัดนะครับ นี่ออกดอกเดี๋ยวต้องเก็บดอกไปตากแล้วนะครับเนี่ยนะครับ พื้นที่ โดยรวมนะครับ นี่เพิ่งตัดหญ้าด้วยนะครับ ฝนมาเลยเทฝนเทลงมาเลย หนักมากๆนะครับ นี่นะครับ น้ำโอ้โห ตั้งแต่ทำบ่อมาทำสระมานี่ก็ เพิ่งครั้งนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ น้ำเต็มสระเลย เล่นน้ำเย็นเจี๊ยบเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ฮะ ที่นี่คือสวนบ้านพีพัทยานะครับ ดูความเคลื่อนไหวต่อไปเรื่อยๆนะครับยังไงก็ เป็นห่วงนะครับช่วงนี้วิกฤตโควิด -19 ยังไม่หายไปจากเมืองไทยยังไม่มีวัคซีนป้องกัน เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนะครับ ต้องไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะครับสวมแมสทุกครั้งออกจากบ้าน หมั่นล้างมือนะครับ กลั้วคอด้วยน้ำเกลือแล้วก็ ดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆนะครับด้วยความปรารถนาดีจากช่อง PPNchannel แล้ว พบกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ครับมาชมนะครับสวัสดีนะครับ